วันนี้เรามาอยู่กับเอ่อจะมาเล่น map คราฟเเลน map นี้มีชื่อว่าผู้นำพลทหารนะครับนะ
เอ้าพี่ ผมเอาน้องนอกเฉย
คืออะไรอ่ะ
ผมก็โดดข้ามข้ามแผงมาเข้าได้แบบวะ
ไปเล่นด้วยกันเอ้ยมิง มิง
เที่ยวได้เหรอ ฮะ
มิงมันมีไอ้นี่ด้วย มันมีไอ้ซอมบี้ด้วยป่ะ อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครอันนี้ใคร
อ๋อ
อุ้ย
ผมฆ่าตัวตายวะ
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย
เอาละครับสวัสดีครับทุกคนครับพวกผมช่อง OVER TD นะครับวันนี้ผมก็มากับไอ้มิงเหมือนเดิมนะวันนี้เรามาอยู่กับเอ่อจะมาเล่น map คราฟเเลน map นี้มีชื่อว่าผู้นำพลทหารนะครับนะอันนี้ต่อเติมให้ เฮ้ยกดอะไรวะ พร้อมยังหมิงพร้อมยังไปไป
พร้อม
เหมือน เหมือนดีดจัดอะวันเนี้ยไปไปไป มาแล้วครับผมอันนี้เอ่อมันเป็น map คล้ายๆเกี่ยว อะไรวะเกี่ยวกับใน Roblox นะครับนะอะไรเนี่ยเครื่องถอนเงินฟรีลองดูกันศูนย์บาทโอ้ เท่จัด แบบนี้ผมเคยเอ่อลองเข้ามาเล่นกับ เล่นกับไอ้ก้าแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า ไม่ได้มาเล่นนานแบบไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ได้เข้ากับมามาเล่นใน map นั้นนะก็คือแบบ ลองเข้ามาเล่นกับไอ้ก้าแค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกแล้วก็แบบเผื่อ ว่างๆค่อยแบบเข้ามาเล่นด้วยกันนะแล้วมันก็ไม่ว่างนะครับ มีมีคนว่างมีคนว่างคนเดียวคือไอ้เสือสมิงสิงวิงกิ้งนะครับ
ถ้ามันเล่นยังไง ผมไม่เข้าใจผมไม่เคยเล่นเล่นยังไงมันวิ่งไปวิ่งมาไอ้จุดเขียวแล้วมาทำไง
มันให้ ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเกมเนี้ยมันคล้ายๆแบบมันจะมีเครื่องเครื่องที่มันทำเงินขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปยืนตรงจุดสี่เหลี่ยมขาวๆแล้วเราก็จะได้เงินแล้วเราก็เอาเงินอ่ะมาเหยียบตรงสีเขียวๆเพื่อเอามาทำเป็นเอ่อคล้ายๆกับเหมือน ป้อมปราการของทหาร
อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละโอเค
อือฮึ เป็นเหมือนป้อมปราการพลทหารเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวผมขอแบบเก็บตังค์ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเป็นเอ่อ อะไรวะเป็นป้อมปราการของผมเสร็จแล้วผมก็จะเอารถขับ ขับไปหาขับไปหาไอ้หมิงแล้วผมก็ไปยิงมัน นะครับ
แล้วจะมายิงกันแล้วมันมีปืนด้วยเหรอ
มีมันมีน้องมันมี อันนี้คือก้ามันบอกมาคร่าวๆว่ามีเพราะว่าก้ามันแอบไปเล่น ผมผมก็บอกว่าแบบเออแบบ ค่อยค่อยเข้ามาเล่นด้วยกันมันก็ มันก็เอาไปเล่นก่อนผมก็โอเค
อ๋อ
เริ่มเริ่มได้เป็นโค้งแล้วนะน้องของพี่อ่ะ เนี่ยห้องโถงด้านหน้าแล้วนะพี่อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะอาวุธเหรอห้าร้อยเนี่ย โอ้ปืนพก โอ้กระทะ โอ้ปืนอะไรไม่รู้ไม่รู้ชื่อมันแล้วก็ ปืนเอ่อ ลูกซองไอ้นี่ลูกซองพก เก็บเหรียญก่อน บ้านผมทำไม่เสร็จแต่ผมถือปืนไปหามันเลยแล้วนะ
ใจเย็นๆเราคุยคุยกันได้ไง เราค่อยๆคุยกันก็ได้คน
คุยกันไม่ได้
คน
ห้องโถงด้านหลังโอเค
คนกันเองอ่ะคือค่อยๆคุยกันได้
คนกันเองนะครับคนกันเอง
พี่ครับ
ตอนนี้ก็ บ้านชั้นแรกผมก็ทำเสร็จแล้ว เหลือแค่ด้านหน้า เงินคือแบบว่าแบบผมออกไปแบบไปยืนตรงจุดเขียวแป๊บเดียวกลับมาเงินมันขึ้นเป็นหลักพันแล้ว เร็วอยู่นะ
พี่แบบนี้ทำไมมันสร้างดีอย่างวะ
ไม่รู้เหมือนกันเองลอง
ต้องหัว
เองเองลองไปหาสร้างเราเราเอามาเล่นเนาะ แต่ว่าแต่ว่าทำทำ
มันไม่ผมว่า
ทำทำเป็นแนวอื่นนะ
มันไม่ได้สร้างแค่คนเดียวนั่นแหละ
ทำเป็นแนวอื่นนะเองอะ
แนว โรงแรมม่านรูดอะไรเงี้ย
โอ้ย
มีเตียงมี
ตอนนี้ความ
มีพร้อมอ่ะ
เอ้ยไม่ดีนะทุกคนตอนนี้ความก้าวหน้าของของฐานของผมก็คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับถ้าก็คือเหลืออีกห้าสิบก็คือจะเต็มนะก็คือแบบ ผมก็ทำแบบ เป็นป้อมป้อมปราการผมครบนะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ละ
พี่แล้วปืนมันเก็บได้ไม่จำกัดเลยใช่ปะ
เออใช่
ว้าไม่จำกัดเลยหรือเปล่า
แต่ผมขอเก็บตังค์ก่อนแล้วผมก็จะแบบเตรียมตัวไปหาไอ้หมิง โอ้
มันบอกว่า อะไรนะ
หึบอกว่า
ติดตั้งเครื่องพิมพ์เงินปลดล็อกหลังจากเกิดใหม่หนึ่งอะไรเนี่ย ที่มันยังหลอกไฟไหม้อยู่เลย
มันแปลผิดหรือเปล่ามันแปลผิดหรือเปล่า
อ๋อมันแปลเหรอ
อืมใช่ใช่ใช่มันน่าจะแปลผิดมั้ง โอ้บันไดขึ้นชั้นสองทุกคน ตอนนี้หมิงสร้างถึงไหนแล้ว
ผมก็อยู่บันไดนั่นแหละอยู่ชั้นสอง
เร็วจังวะเฮ้ย โอ้โหพี่ทำรั้วกั้นแล้วน้องเอ้ยมีโครงประตูด้วยอือหือประตูนี้เก้าพันเงินไม่พอ
โอ้โหหมื่นหนึ่งผมเหยียบเก้าพันไปแม่งเหลือห้าร้อยเลยอะไรเนี่ย
บอกแล้วจนเครียดกินเหล้าบอกแล้ว
โคตรไว กินข้าวโอ้โหดูแบบ เขาบอกผมกินข้าวอ่ะ
ไม่มันเป็นโฆษณา
อืม รู้ กินเหล้า
ไม่ได้เชิญชวนเฮ้ย ตอนนี้ผมได้หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับความก้าวหน้าของผมอ่ะ ของเองเท่าไหร่อ่ะ
เอ้าพี่
หืม
เอาน้องนอกเฉย
คืออะไรอ่ะ
ผมก็โดดข้ามข้ามแผงมาเข้าได้แบบว่า
ไม่รู้ดิไม่ไม่ไม่ไปเล่นด้วยกันไปไปเดินเล่นด้วยกันเอ้ยมิง มิง
เที่ยวได้เหรอ ฮะ
มิงมันมีไอ้นี่ด้วย มันมีไอ้ซอมบี้ด้วยป่ะ อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย อันนี้ใครอันนี้ใคร
อ๋อ
อุ้ย
ผมฆ่าตัวตายปะ
อุ้ยได้ตังค์เยอะทุกคน
ของพี่ความก้าวหน้าเท่าไหร่อ่ะ
ได้ตังค์เยอะว่ะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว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 เจอกันเดี๋ยวเจอกันตังค์ได้ตังค์โคตรเยอะเมื่อกี้
เดี๋ยวเจอกันด้วย
เฉพาะในห้องมั้ง สร้างฐานสร้างอะไรให้เรียบร้อยเลยโอ้โหสร้างเทล เงินไม่พอนะครับ เราก็เสียเปรียบอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเดิน แล้วทำไมผมเดินเข้าไม่ได้วะ
ไม่มีการตอบโต้คืออะไรอ๋อก็คืออันนี้คือเป็นการ ยึดธงเดี๋ยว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  ซอมบี้ตบผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออันนี้คือเป็นการแบบ ยึดธงก็คือยึดป้อมปราการด้านข้างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมยืนรอก่อน ยืนรอดูว่ามันคืออะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยธงเปลี่ยนว่ะใช่ปะ เอาทำไมธงผมมันเป็นเลขสองวะ ขึ้นไปแล้ว ประเทศไทย ไกลแล้วเหลือสามสองหนึ่งครับ
โอ้ย
ยึดเสร็จแล้ว แล้วทำไงต่อ ผู้เล่นที่เป็นเจ้าของก็คืออันนี้คือชื่อเรานะครับนะก็คือจะบวกหนึ่งร้อยธนบัตรต่อ วินาทีโอ้ได้ตังค์เยอะนะเนี่ย แต่ผมขอกลับบ้านไปดูก่อนตังค์ อ่านเสร็จแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาดูในบ้านมันบอกว่ามันได้อะไรเพิ่มกี่ต่อวิอะไรไม่รู้ โอ้โห เงินดีขึ้นโคตรเร็วทุกคนดูดิ
อะไรอ่ะ
เงินเงินดีขึ้นโคตรเร็วอ่ะดูดิ
ไอ้
คือแบบเงินแบบพุ่งอ่ะตอนเนี้ยเงินเงินเงินคือพุ่งมาดูนะครับผมสร้างได้รัวๆเลยเดี๋ยว ตอนนี้ผม แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ เก้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืมเอาดี
ใกล้แล้วครับผม
พี่เพิ่งเก้าเอ็ด
เก้าห้าแล้วครับตังหมดครับเดี๋ยวกลับไปเอาก่อน โอ้โห
แต่ว่าไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่เพียงพอว่ะตอนนี้เก้าหกเปอร์เซ็นต์แล้ว เสร็จหรือยังครับมาดูกันครับปึ๊บเรียบร้อยครับผมผมได้ครบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ละเดี๋ยวผมก็จะซื้อรถเลยแล้วกันมา เงินคุณไม่เพียงพอ มาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เราเต็มหนึ่งร้อยแล้วนะครับเอ่อเงินตอนนี้เราก็แบบพอมีบ้างเล็กๆน้อยๆไป ซื้อรถเลยรถมาหรือยังเนี่ย ไหนว่ารถผมอ่ะ อ๋อนี่ไงมาแล้ว รถน้อยซิ่งซิ่งนะครับเดี๋ยวผมขอแบบออกจากบ้านไปแล้วขอปิดประตูด้วยเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนแอบเข้าบ้าน โอ
เฮ้ย้ต้องควบคุม
มาแล้ว happy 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 บ้านมัน
โอ้ยเกิดใหม่
reset ใหม่เหรอ
เออ อืมกดเกิดใหม่กดทำไมไม่รู้เนี่ยผมผม ความสงสัยอ่ะ เอ้ย
เอาน้องบ้านเองไปไหนอ่ะ อยู่ตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
ไปแล้วไปแล้ว
ครับผมในคลิปมันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ นะครับ
ยิงกันแล้วครับล่าสุดดูเอา เอาเราอะ
อะไรเอาปืนเองไปไหนอ่ะ
เด้
คลิปนี้ครับผมก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอยากให้ผมเอ่อมาเล่นแมปไหนต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้เดี๋ยวผมก็จะชวนไอ้หมิงมาถ่ายคลิปด้วยเหมือนเดิมนะแต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้ถ่ายเล่นเกมด้วยกันบ่อยๆหรือเปล่าเพราะว่า มันเปิดเทอมแล้วทุกคน
ครับ
นั่นแหละก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OVER TD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OVER TD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!